ทุย
โอ้ย โลก ไหววะ
หิวข้าวจังวะ
โอ้
คือเราคือเราต้องชนะหรือแพ้อ่ะ
ไม่มีคนเทพอยู่ไม่ไม่ชนะหรอก
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่พี่โมอย่าพูดไม่เอา
Okay, let's go.
ขอพี่บักคนนึงขอพี่บักคนนึง
อันแรกเหรอพี่ อันแรก กระตุกเลยเนี่ย
ขอพี่บักที่เป็นคนได้ปะขอขอคนอ่ะ มีมีมี
Helmet protection.
พี่ชายพี่ชายนั่นแหละนั่นนั่น
ปล่อยแท่นเอนะผมปล่อยแท่นเอ
อยู่ไหนอ่ะ
นุ้ยนุ้ยอย่าบังยืนอยู่เฉย
เข้าบีมาแล้ว
Bomb has been planted.
ลุมลุมลุมเลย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 
โอ้ยสามแยกล่าง สามแยกล่างอ่ะเอาดิ
Bomb defused.
อุ้ยนาซีบอกอุ้ยโคตรเสียวอ่ะ
Mission
อุ้ยนาซี
เล่นยังกับควายเลยตอนนี้
success. Okay, let's go.
โคตรเสียวอ่ะ ขนนี้ลุกเลยอ่ะ
ถ้าพี่ดาวแหลกมันจะเหลือมันเนี่ย
ถ้าไม่ยิงมาหาพี่บอกผมด้วยนะพี่ดาว ถ้ามันยิงมาหาพี่อะบอกผมด้วย
ปล่อยแท่นเอเลยพี่ดาว
พอบีบักอะสัตว์แอปบนก็พอแล้ว สวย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  ถ้ามันยิงมาหาพี่บอกผมด้วย ลงได้แล้ว ตายหนึ่ง
ตรงไหนตรงไหน เขาเอยังเขาเอยัง
เขารุ่นหนึ่งเว้ย แทนแทนลุกเลยแทนลุกเลย ดีมาก เฮ้ยดาซีว่ะเฮ้ย ดีมาก
อุ้ย ปลอม
โคตรเสียวอ่ะ
มันปลอมหรือเปล่ามันปลอมหรือเปล่า
All right, let's move out.
ข้ามัน
โอ้ นำไปแล้วสองศูนย์
โอโจ้ด้วยไหมพี่ดาว
เอ็นใจเย็นเหมือนเดิม
โอโจ้ไหม
ตัวซีปลอมเปล่า
โอโจ้ด้วย
ไปข้างนอกพี่ดาว เจ็บพี่ดาวเจ็บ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 จริงเลย
Double kill.
โอ้ยโอ้โห สามแยกล่างสามแยกล่างสามแยกล่างครับสามแยกล่าง มีเปล่าสามแยกล่างครับ ลุมเลยสามแยกล่างอ่ะ แทนแทนแทนตัวหนึ่งแทนตัวหนึ่งแทนตัวหนึ่ง
ลึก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 
แทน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  แทนด้วยแทนด้วย
ยาวมีเปล่า
Triple kill.
แท่นพี่ดาวแท่นแท่นน่าจะแท่นมั้ง
ยาวเคลียร์ยาวเคลียร์
เขาเลยเขาเลย
Chain killer.
เออสามศูนย์เว้ย
เยี่ยม ไอสัตว์ขอห้าศูนย์ บอกแล้วเอไลท์เตรียมทาน
ถล่มพี่เละ นาซีอ่ะ
All right, let's move out.
ถล่มให้เละ โอ้ยเคยเจอแทนดังๆครั้งแรกครับไอ้สองครั้ง
ผมปล่อยแท่นเอเหมือนเดิมนะ
มันบุกยาวนี่หว่าเราต้องค่อยๆส่องเรา
เข้ามาว่า
ไหล
เฮ้ยเขาบีแล้วเขาบีแล้วเขาบีแล้ว
ไปโยนแก๊สไปโยนแก๊สไป
Bomb has been planted.
สัตว์บวชนั้นโยนแก๊สไป
โอ้ไม่ทันละ
ผมรู้ละผมรู้ละมันจะบุกยาวรู้ละรู้ละ
มันไม่กล้าเข้า เอผมวางระเบิดไว้อะ
All right, let's move out.
กันที่อื่นหนักๆดิเดี๋ยวเอมาเดี๋ยวผม
เอาไอ้สามแยกล่าง
เรียกเอง
บีบักบีบักมาบีบักมาเชื่อเหอะบีบักมา
เออบีบีบักบีบักชัวร์
เอาให้หยุด
ตายนะสามแยกล่างตายหมดแน่มึง
เฮ้ย
เฮ้ยใครไปดูบีบักช่วยพี่ดาวคนหนึ่งดิ
ดูอยู่ดูอยู่
ตามแยกล่างมามามาเยอะเยอะ
แล้วขึ้นไปหาพี่แล้ว
เอาหน่อยเอาหน่อย
มึงจะมาซ้อนเที่ยกูดิ
ไปไม่เอามา รอดีเลยไว้รอดีเลย
วะ กรัม
โอ้โห
ไอ้เหี้ยหลุด
เอาพี่เอิร์ธ
โอ้อะไรวะ
เฮ้ย
อยู่ดีๆมันก็หลุดอ่ะตรงสื่อสีม่วงขึ้นเลยโอ้โห ออก
เอาดิเอาดิเฮ้ยไอเด็กน้อยมึงโอ้โห สุดเทพบัญชาไปไหนวะ ยิงไม่ไหนไอเด็กน้อยเอ้ย ถือปืนดิปืนปืน แม่งแหลกด้วย เดี๋ยวแม่งเหล่าอ่ะแม่งเหล่าอ่ะ
มันในนี่ มันแลกกับคุณไม่มันไม่ได้
พี่ดาวผมจะคอยให้กำลังใจอย่างห่าง
เดี๋ยวดิเข้าบีดิวะ
โอ้โหเหี้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย ออกไปเถอะ
ๆว่าและไอ้สัตว์ความเร็วเน็ตกูหมด
เตะไอ้ตับแม่เหี้ย
อย่าแคร์เลย
ต้องตาย เตะเอาแค่นั้นตรงนี้เตะมันอะเอาจริงดิ
Bomb has been planted.
เน็ตมึงไหวปะวะ
เตะมันเอาอย่าแค้นเถอะ เริ่มตั้งแต่มันเข้ามาแล้ว
ตั้งแต่มึงวิ่งแล้วมึงวิ่งไปไหน วะ
Okay, let's go.
ว่าเอเข้าชัวร์
ว่าสามแยกเข้าต่อ
Headshot.
สามแยกล่าง มา
อื้อหือมั่วได้ใจ
แท่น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 
อย่างนี้แหละ พอพระเอกไม่อยู่ทีมก็แพ้ไป จบ
สไนแท่นว่ะ
Bomb has been planted. Chain headshot.
แท่นแท่นแท่นดาว หมดแล้วเหลือพี่ดาวคนเดียว
บัฟหนึ่งอ่ะ สามแยกอ่ะ
สามแยกพี่ดาว มันรอเล็งรอพี่ดาวแล้ว
หนึ่งทนาย
Triple kill.
มาก แม่นไป
ไม่ใช่หรอกมันฟุก
โอ้พี่เอิร์ธไม่น่าหลุดเลย
All right, let's move out.
สามแยกมา อ๋อมาตรงนี้คนหนึ่งกูไม่อยู่จุ้มกันสามคนอยู่ทำอะไรล่ะ
แพ้แพ้แพ้
เราต้องเล่นต้องใจเย็นเว้ยอย่าบุกเล่นต้องใจเย็น สวยวินสุดท้ายเว้ย เอาดีๆตั้งรับตั้งรับตั้งรับ
All right, let's move out.
สุดท้ายเล่นยาวเว้ย
แม่งเข้าแท่นชัวร์เชื่อผมปะ
กูว่ามายาวอ่ะเชื่อกูมายาว
แท่นแท่น
ที่แทนส่องดูยาวดิมาป่ะ
ยาวไม่มียาวไม่มี
แทนมาแทน
แทนแทนแทน
อื้อหือ มันโดนหนีวะ
ชีวิตแล้วไม่ได้ชีวิตแล้ว
โอ้ยเหี้ยปาระเบิดไป
ใครก็ได้บอกทีแล้ว
เฮ้ยเอาให้ชนะเว้ย เฮ้ย ชนะ
Blue team win.
ว่าเหี้ยแต่ไม่รู้เรื่องคิคุจังหล่อโคตรอ่ะวันนี้เก็บไปกี่ตัวคิคุจังวะ